พี่น้องครับจำอ่าหนูที่มันอ่าสามเดือนหนึ่งจุดสองกิโลได้บ่พี่น้องมาเบิ่งสิพามาเบิ่งพี่น้อง นี่ครับสามเดือนหนึ่งจุดสองกิโลครับอ่าที่ผมบอกว่ามันเกิดมาตัวใหญ่เลยนะครับเนาะซุมนี้ครับแล้วก็อันนี้ตัวผู้นี่เกิดเดือนวันที่สิบเก้าเดือนสิบครับ อ่า เดือนนี้นี่เดือนสามครับวันที่สิบเก้านะมันเกิดวันที่สิบเก้าก็อีกประมาณจักมื้อนี้สิบหกเนาะเลขออกพอดีพี่น้องอ่าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกสามมื้อสิครบห้าเดือน มาเบิ่งพี่น้อง อันนี้ผมอยากได้แนวมัน ผมเก่าตัวเมียตัวยาวๆมาใส่ไว้ ครับตัวเมียตัวยาวๆมาใส่ไว้สามตัวเลยนะครับผู้หนึ่งเมียสามเป็นที่น่าอิจฉายิ่งนัก <laughs> ตัวนี้ ได้เมียสามเลยพี่น้องไม่ธรรมดาครับเบิ่งมาเบิ่งน้ำหนักบัดที่นี่ตอนนี้ อายุ อ่าอีกสี่เดือนกว่าๆครับอีกสามมื้อสิพอห้าเดือนตัวนี้นะครับเนาะอ่ะมาเบิ่งน้ำหนักมันว่าหนักหลายปานใด หนึ่งจุดเจ็ดบ่หนึ่งจุดเจ็ดกิโลพี่น้อง บ่ธรรมดาครับผมสำหรับหนูตัวนี้ น้ำหนักขึ้นไวใหญ่ไวนะครับ แล้วก็โครงสร้างดีนะครับนี่ตัวนี้ นะครับสายเดือดดีเบื้องหางมัน นี่ครับใหญ่บ่ใหญ่เบื้องเอาครับนี่ สูสีแล้วก็โฟมือผมฮะขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคนที่ติดตามครับ